สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raywest นะครับ <laughs> วันนี้แบบ มากับรถคันใหม่เด้อเป็น GPX Tuscany นะครับติดบาร์ติดอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาใช้ที่มือถือแบบ quad lock นะ วันนี้ผมมาขับ Grab เนาะแต่ว่าจะขับเป็นช่วงกลางคืนนะครับตอนนี้ สองทุ่มสิบเจ็ด นะฮะออเดอร์แรกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นออเดอร์จากร้านฮาลาลฟู้ดบนเนินเนาะออเดอร์นี้เราได้38บวก10บาทเนาะ เป็น48บาทนะครับแต่ว่าไปส่งไกลมากเนาะ ขึ้นไปปลายแหลมซอย7นะครับสุดเลยอะสุดๆเลยจริงๆอะแน่นอนครับมันเป็นงาน Grab Pay นะครับรายการอาหารเนี่ยมันจะเยอะมากเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 7อย่างเนาะมันเยอะมากๆเลยอะ <laughs> แล้วก็ผมมา ไม่ได้มีแหลกท้ายไม่ได้มีอะไรติดกระเป๋านะครับก็คือเป็นกระเป๋าใบกลางเนาะแล้วก็สะพายอยู่เนาะ เฮ้ยทำไมไลน์แมนจอดกันเต็มเลยวะ ใช่ครับเราต้องสะพายกระเป๋าเอาแต่ว่าไม่ห่วงนะครับผมเอากระเป๋าเก็บความเย็นของ foodpanda มาเผื่อไว้นะใต้เบาะเผื่อเราแขวนไว้ที่ระหว่างขานะครับ อ่ะให้ฟันธงเลย ผมไปส่งงานนี้ส่งเสร็จยังไงก็ ตีรถเปล่านะครับไม่น่าจะมีเนาะหรือถ้ามีก็ต้องไปแถวบางรักนะครับอาจจะต้องไปจอดรอแถวบางรัก เนาะ อาจจะได้ออเดอร์แถวนั้นซึ่งช่วงนี้งานผมว่ามันก็เงียบอยู่แหละแต่ว่า Grab แปลกดีคนกลับมาขับ Grab กันเยอะมากนะครับเพราะค่ารอบมัน ไม่ได้ต่างกับ LINE MAN เท่าไหร่แล้วนะเหมือนแบบ ที่เกาะสมุยเนี่ยเขาแข่งขันกันน่าดูเนาะยกเว้นแพนด้านะแพนด้าไม่แข่งกับใครเลยนะครับเป็นรุ่นพี่ของที่นี่ก็คือ ค่ารอบมีแต่ลดลดลด <laughs> คนอื่นเพิ่มไม่เพิ่มตามนะโคตรโหด ออเดอร์นี้ผมก็เป็นห่วงนะครับว่าจะไปแล้วก็ร้านยังไม่เห็นออเดอร์อะไรเงี้ยเราได้โทรไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่ามีออเดอร์ Grab นะครับหลายอย่างแล้วก็ ผมขอเวลาสักพักหนึ่งเนาะค่อยออกมานะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูตอนกลางคืนด้วยนะครับว่าที่สมุยนะครับคึกคืนไหมเป็นยังไงบ้างนะฮะ พอมานึกถึงจริงๆก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนานแล้วนะว่าตอนกลางคืนเป็นยังไงเนาะ ส่วนใหญ่เราจะตัดจบที่ตอนเช้านะครับ <laughs> คนเยอะมากนักท่องเที่ยวโคตรเยอะ ว้าวโคตรมัน เราเห็นป้ายฮาลาลแล้ว ถึงร้านแล้วก็กดถึงเลย นี่เนาะรถเรา GPX Tuscany นะฮะ <laughs> เป็นไงสวยปะล่ะ เทพกลการคาวาซากิเนาะสวยจัดโคตรชอบไฟท้ายอ่ะไฟท้ายอย่างสวย
สั่งไม่เหมือนกันด้วยใช้เวลาหน่อย
ครับมันหลายอย่างเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
เราไม่ต้องใช้อะไรเลยเนาะอันนี้นะไปหมดเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณครับ มันให้ถ่ายรูปว่ะ เราถ่ายอย่างเงี้ยกันใส่เป๋าไปละ9 กิโลนะครับ <laughs> 48 บาทว่ะ9 กิโล จะไปรออะไรล่ะครับก็ไปสิจ้า15 นาทีเลยเหรอ โอ้โห GPX tuscany ครับ ตัวนี้ 150 cc เนาะขับโคตรมันอ่ะบอกเลยเครื่องโคตรนิ่งเร่งโคตรติดมือคันนี้ใช้ออกทริปไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมยังไม่ได้ตัดคลิปให้ดูเนาะ เป็นงาน GrabPay ด้วยไกลมากถ้าลูกค้าให้ทิปก็คงดีเนาะแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โคตรชอบอ่ะมีเสียงไฟเลี้ยวตอกแตกตอกแตกอ่ะทำให้เราไม่ลืมดิ เวลาเราลืมคนข้างหลังก็จะได้ไม่ด่าเราเนาะเปิดไฟเลี้ยวทำไมวะเนี่ย ไฟสีฟ้าเหมือน feel แบบจอห์นวิกป่ะ โคตรเท่ <laughs> ผมปรับ white balance เนาะให้มันออกเป็นสีฟ้า ดูเท่ดิ feel แบบจอห์นวิก พี่ไลน์แมนไปส่งไหนครับไปด้วยครับ อีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ผมตัดสินใจซื้อ GPX tuscany นะฮะ ด้วยความชอบล้วนๆเลยแล้วดูนะ โห ไฟสูงแม่งแบบ สว่างจัด ไฟมันโคตรสว่างอ่ะ ชอบนะครับชอบรถที่แบบว่าไฟมันสว่างสว่างอ่ะคันนี้เลยแบบ ตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากเลยดีไซน์มันนะครับความสวยงามเนาะดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับโช้คหลังคู่นะแล้วก็จอเป็นแบบว่า LCD เนาะแล้วก็ทั้งคันนะครับเป็น Full LED เนาะยกเว้นไฟกรอบป้ายทะเบียนนะครับที่จะเป็นหลอดไส้เนาะแต่ผมก็เปลี่ยนเป็น LED เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เนี่ย ไฟสูงมันคือแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวแววแวว <laughs> ข้อดีข้อเสียมันก็มีเนาะรถทุกรุ่นนะฮะแต่ด้วยราคาที่แบบว่าถูกอ่ะ บอกตรงเลยคือถูกนะครับ 63,000 แล้วได้เครื่อง150ด้วยนะครับแล้วก็ได้ทรงแบบนี้ด้วย สวยมาก นี่ตรงนี้คือเชิงมนนะครับ เพื่อนๆน่าจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะผมไม่ค่อยได้มาเนาะ <laughs> มันไกลนะฮะ ร้านก็เปิดเยอะแล้วนะนี่ขนาดหน้าโลนะครับเดี๋ยวรอดูหน้าไฮแล้วกันเป็นยังไงจะมี2ค่ายนะที่จะมีชาวต่างชาติสั่งของนะครับจะมี Grab แล้วก็ foodpanda เท่านี้นะ ว้าว นี่ เส้นทางนี้เดี๋ยวผมจะ test ไฟให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแบบชัดๆเลยที่มืดๆเลย เดี๋ยวนี้ทางแถวนี้คือมีไฟกันหมดเลยนะ ดีนะ ดูไฟนะครับดูไฟนะปุ้ม โอ้โห โคตรโหด นี่ครับเรามาถึงแล้วครับ ปลายแหลมซอย7ซอยนี้ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนะครับเพราะมันสุดไปเลยเนาะสุดฝั่งไปเลย โคตรไกลอ่ะ โคตรสว่าง มืดด้วยดูเลยถ้ารถเราไม่สว่างคือมืดเลยนะ แต่ไฟเราแม่งดีจริง ดูดิโคตรมืดปุ้ม <laughs> ตรงนี้มันจะมีวิลล่าอยู่ทางเนี้ยแล้วก็มีอยู่ตรงนู้นด้วยนะทางซ้ายเรา ไม่รู้ว่าแมปตรงนี้ให้เราไปถูกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน คนส่วนใหญ่ไปผิดเยอะเราก็ไปผิดเยอะนะ ตรงนี้ไม่ค่อยได้มาด้วย ซ้ายตรงนี้แล้วลงขวานิดหน่อย เราน่าจะมาถูกปะ ขอตัวส่งอาหารลูกค้าก่อนเนาะ
A few moments later.
ส่งอาหารเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นนะว่าวันนี้จะได้ติปไหมก่อนจะเจอลูกค้านะฮะ วนหาอยู่แป๊บหนึ่งเนาะมันมืดนะฮะ แล้วเราก็ไม่ค่อยชินกับวิลล่าแถวนี้ด้วย ตรงนี้ถ้าตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยเป็นวิวทะเลหมดเลยนะ ถ้าเห็นไฟตรงนู้นอาจจะเห็นเนาะโอ้ โหโคตรสว่างเลย น่ากลัวว่ะ ผมจอดโลที่โลตัสละกันพอขับไปก็ใช่ว่าจะมีออเดอร์นะครับ เพื่อนๆไปลองนะ ถ้าใครเคยกินแล้ว บอกด้วยนะว่าเป็นยังไงหรือใครที่ยังไม่เคยนะครับเราไปลอง บอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไงโคตรดีอร่อยจัดเป็นโซดาเกลือแร่ หลังจากที่นั่งรออยู่นานนะครับก็ยังไม่ได้ออเดอร์นะครับตอนนี้ <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นมันมีงาน Grab วินเข้ามานะครับผมลองเปิดดูนะโผล่มาได้ไงครับ26 บาทต้องไปรับ4 กิโลกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปส่ง ไกลนะ26 บาท <laughs> โอ้โห โคตรแสบตอนนี้กำลังคิดไว้แล้วว่ากำลังเดินทางกลับบ้านดีกว่าเงียบเกินอะไรวะเนี่ยออเดอร์ที่ไปส่งมาก็ไม่ได้ทิปนะครับได้เป็น48 บาทล้วนๆเลยคือจริงๆก็ตั้งใจจะมาวิ่งเอา เครดิตของเราออกนะครับเพราะมันมีอยู่72 บาทหรือ74 บาทนี่แหละ เราก็ได้อีก48 บาทให้มันครบ100เนาะครบ100กว่าบาทก็จะถอนมาค้างไว้ในระบบแค่1 บาทเนาะกระเป๋าบน1 บาทกระเป๋าล่าง1 บาทนะครับผมไว้ขับเล่นๆขำๆนะครับที่แบบว่าจะเอางานแค่ GrabPay เฉยๆเนาะ ไว้ขับคู่กับ LINE MAN นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ได้แค่ออเดอร์เดียวนะฮะ48 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ไหวครับเงียบเกินกะจะมาขับแบบชิวๆเนาะไม่มีออเดอร์ให้ขับซะงั้น เข้าบ้านดีกว่า ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า